สวัสดีจ้าทุกคน โอ้ มื้อนี้แหม ลม ลมทุกคน ลมสุดๆ เลยมื้อนี้ ลม สังกะสีตีตึงตังตึงตังไง <coughs> โอ้ย เขาพยากรณ์ว่าลมเนาะมื้อนี้ มันสิเบิดหนาวแล้วล่ะทุกคน เบิดหนาวแล้ว อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้น <coughs> ก็เป็นสีไอๆ จักหน่อย คอแห้งเนาะ วันหยุดชลิสาก็มานั่งเล่นหลังบ้านเนาะ หญ้ารกๆ มื้อนี้ล่ะไอ้จอนว่าลาวเลิกงานมาลาวสิมาตัดหญ้าเนาะ ชลิสาก็เลยไปเสียหญ้าไว้นิดนึงเนาะ กับต้นอันขึ้นฉ่ายอยู่ตรงพู้นเนาะ ไปเสียออกจากรอบโคนต้นน่ะทุกคน คันไอ้จอนลาวเห็นว่ามันรกนะ เพิ่นเอาเครื่องตัดหญ้าเข้าไปแบบตัดเตียนเกลี้ยงเลยเด้ บ่เหลือ ผัวข้อยหั้นเป็นจั่งซั้น ต้นบักแข้งชลิสาเนาะ หว่างก่อนหนาวน่ะเนาะ ขึ้นสูงเลยทุกคน แต่ว่ามันมีเพลี้ยเนาะ เพลี้ยแบบ เพลี้ยที่เป็นแบบมากับมดดำแหม ลามไปหาอันต้นผักอื่นๆ เนาะ ชลิสาก็เลยตัดเนาะทุกคนเนาะ มันก็เลยเตี้ยลงแบบนี้เนาะ ทน ทนเนี่ยทุกคน ต้นบักแข้งนี่แบบ ทนร้อน ทนหนาว ทนแดด ทนฝน ทนทุกสิ่งทุกอย่าง มันบ่มีว่ามันสิเป็นอิหยังเลยทุกคนเบิ่ง ส่วนต้นบักเขือชลิสาเนาะนะ เนี่ยรอดหนาว ข้อยก็งึดคือกันว่าบักเขือต้นนี้มันรอดหนาวแหมเนี่ย มันรอดแล้วทุกคนนี่ มันรอดแล้ว คันมันบ่รอดนี่มันสิแบบเหลืองตุ้ยไปเลย มันรอดแล้วทุกคน ผักซุมื้อนี้ก็บ่แม่นว่าบ่อยากปลูกลงดินนี่ทุกคน อยากปลูกเนาะ แต่ว่าคันปลูกลงดินน่ะ ไอ้จอนลาวฮ้าย ลาวว่านะ ลาวก็จ่มนะทุกคน ชลิสาก็เลยปลูกในกระถางเนาะ ก็บ่ค่อยงามปานใดเด้ ส่วนตัวเนาะ บ่ค่อยงามปานใด คันปลูกลงดินมันคือสิแบบงามกว่านี้อยู่ คันปลูกลงดินมันก็บ่ได้หดน้ำดอกทุกคน เพราะว่าฝนตกหว่างอาทิตย์ก่อนพุ้นเนาะ แบบบ่หยุดเลยเด้ 10 กว่ามื้อน่ะ ดินมันยังซุ่มๆ อยู่ มันบ่ต้องหดน้ำก็ได้ แต่ว่ามันอยู่ในกระถางเนาะทุกคนเนาะ ดินมันก็แห้งไว โอ้ เสียงเครื่องบินแหม ชัดแจ๋วมากเลย บ้านอยู่ใกล้สนามบินเนาะทุกคนเนาะ มันเป็นสนามบินส่วนตัว สนามบินน้อยแหม เป็นพวกเจ็ตที่นั่งจั่งซี้แหม private jet นะ แล้วก็ฮอจั่งซี้นะทุกคน เบิ่งท้องฟ้ามื้อนี้ มีแดดแต่ว่าหั้นลมคัก ฝนบ่ตกดอก คันได้ปลูกในดินน่ะมันจิโอกว่านี้อยู่ทุกคน มันทุกอย่างเนาะ มันในกระถางเบิด แต่กี้น่ะปลูกลามไปฮอดพุ้นเบิดเลยเด้ หม่องฮกๆ อยู่นะ ไอ้จอนลาวจ่มนะ ชลิสาก็เลยบ่ค่อยอยากปลูกหยัง ก็เลยปลูกตั้งเนี่ยน่ะ เนี่ย เลาะอ้อมแอ้มนี่เนาะ ปลูกในกระถาง ก็คิดอยู่ว่าอยากซื้อบักพริกมาปลูก คือเพิ่นเนาะ อันนี้ซื้อมาปลูกในกระถางน่ะทุกคน มันเป็นแบบนี้อะ เนี่ย มันเป็นสภาพแบบนี้เนาะ อันนี้ 2 ปีแล้วว่ะ มันบ่โอเคนะ ก็เลยอยากปลูกแบบเป็นสวนนะ ก็พับโครงการไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่ามีโครงการกับไอ้จอนอยู่ว่า คันหลังจากกลับมาจากไทยเนาะ เฮาคิดไว้ว่าเฮาสิย้ายบ้าน แต่ว่าก็บ่รู้ว่าตอนไหน อาจสิเป็นต้นปีหน้าเนาะ เฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าบ้านเช่ามันก็หายากนิดนึง บ้านเช่าหายาก แย่งกัน คนแย่งกันเนาะ อุ้ย ลมมาอีกแล้ว ลมมาอีกแล้ว วืดวาด วืดวาดอยู่ โอ้ สังกะสีก็ตีปึ้ง ปีปึ้งอยู่ เทิงๆ เนี่ย มาอีกละ เป็นระลอกระลอกเนาะ บ่มีหยังสิถ่ายให้หมู่เบิ่งดอกทุกคน ชีวิตก็ประมาณนี้เนาะ อยู่เมืองนอกเมืองนา เหงา บ่มีตลาดไปย่างอะทุกคน ชลิสาบ่มีหมู่ดอก บ่มีหมู่นั่นล่ะ ก็เลยบ่รู้ว่าสิไปไส วันหยุดจั่งซี้ก็รอไอ้จอนเนาะ เลิกงาน เพราะว่าไอ้จอนเฮ็ดงานวันเสาร์พร้อม ชลิสาบ่ได้เฮ็ดจั่งซี้ก็รอเขา วันอาทิตย์ก็จั่งออกไปข้างนอกนำกัน แล้วก็ไปซื้อกับข้าวอยู่ตลาด วันเสาร์ก็ ซั่วเขาสิมาก็เป็นบ่ายแล้วจั่งซี้แหมทุกคน ก็ออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งก็เข้ามาบ้าน เพราะว่าชลิสาบ่อยากอยู่โดน มันหนาว แต่ว่าคันอากาศอุ่นขึ้นเนาะ มันก็อยู่ดึกได้เนาะทุกคนเนาะ ไปไสก็อยู่ค่ำอยู่มืดได้ อากาศอุ่นขึ้นเนาะ นั่งรอเขาเลิกงานอยู่นี่ล่ะจ้า ให้เขามาตัดหญ้าเนาะ นี่ หลังบ้านก็ใหญ่เติบอยู่เด้ทุกคน คันปลูกผักเต็มบริเวณนี้ก็ได้ขายพุ้นล่ะ แต่ว่าเขาบ่ให้เราปลูกเนาะ ไอ้จอนบ่ให้ปลูก คันให้ข้อยปลูกเบิดนั่นนะ โอ๊ย บ่ว่าแล้วเจ้า เขาบ่ให้ปลูก เขาจ่มเนาะ ผัวข้อยลาวบ่รู้อิหยังดอก เอาบรรยากาศหลังบ้านมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ วันเหงาๆ ของเรา